ซันโทรี่ เวลเนส เปิดตัว วิสทร้า เซซามิน ไนท์ไทม์ รุกตลาดผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ชูสารสกัดเซซามินจากญี่ปุ่น ตัวเดียวกับที่ใช้ในกลุ่มผลิตภัณฑ์ซันโทรี่เซซามิน ที่มียอดขายเป็นอันดับหนึ่งในญี่ปุ่น กรุงเทพ 30 มิถุนายน 2568 บริษัทซันโทรี่ เวลเนส ผู้นำด้านผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพในเครือซันโทรี่ กรุ๊ป ประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเป็นบริษัทที่มียอดขายผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอันดับหนึ่งในประเทศญี่ปุ่น ข้อมูลปี 2023 จัดงานเปิดตัว วิสทร้า เซซามิน ไนท์ไทม์ อย่างเป็นทางการในประเทศไทย ภายใต้แนวคิด Let Deep Sleep Recover Your Life โดยมีการจัดเสวนาให้ความรู้ในหัวข้อ Unlock Sesamin Secret for a Restorative Sleep โดยแพทย์หญิงธิศรา วีรสมัย ผู้ชำนาญการด้านเวชศาสตร์ป้องกัน หัวหน้าศูนย์ V-Women's Wellness โรงพยาบาลพญาไท 1 และ CEO of the Fountain Wellness Clinic เกสรอัมรินทร์ ที่ได้สื่อสารถึงความสำคัญของการนอนหลับที่มีคุณภาพ ที่ไม่ใช่เพียงแต่นอนหลับได้ตามเวลาชีวิต นอนครบชั่วโมง แต่ยังต้องนอนหลับให้ลึก เพื่อสมองและร่างกายได้ฟื้นฟูได้เต็มที่ Restorative Sleep เพื่อตื่นมารับวันใหม่ด้วยความสดชื่นและมีพลัง ซึ่งสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของ ซันโทรี่ เวลเนส ที่ต้องการสร้างสังคมที่ทุกคนสามารถใช้ชีวิตได้อย่างเต็มศักยภาพในทุกช่วงวัย และมอบสุขภาพที่ดีแบบองค์รวมให้แก่สังคมไทย